สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch ไฟว์ ครับ วันนี้ผมก๊อฟ Catch ไฟว์ จะมาแนะนำเทคนิควิธีการแชร์โพสต์ Facebook ไป Instagram แบบอัตโนมัตินะครับสำหรับคนที่ใช้งาน Facebook และ Instagram อยู่นะครับต้องการแชร์โพสต์ร่วมกันนะครับบางทีโพสต์ Facebook ก็ไปโผล่ Instagram ได้เลยนะครับหรือโพสต์ Instagram มาโผล่ Facebook นะครับทำให้เราโพสต์ครั้งเดียวเนี่ยมันเชื่อมต่อกันทำให้สะดวกมากขึ้นนะครับซึ่งขั้นตอนในการแชร์ตรงนี้ทำยังไงไปชมกันเลยครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิควิธีการแชร์โพสต์ Facebook ไป Instagram แบบอัตโนมัตินะครับช่วยประหยัดเวลาให้เราได้ง่ายครับเราสามารถแชร์ร่วมกันได้ ไม่ว่าจะเป็นโพสต์ไป Facebook นะครับไป Instagram หรือ Instagram มา Facebook ก็ได้นะครับแชร์ร่วมกันนะครับซึ่งขั้นตอนนั้นง่ายมากๆครับเริ่มต้นก็คือเข้าไปที่ Facebook ครับ Facebook นะครับกดมาที่ Facebook ปุ๊บเนี่ยให้มาที่หัวข้อเมนูด้านล่างครับเมนูด้านล่างมุมขวานะครับเมนูนะครับเพื่อเข้ามาหน้านี้ก่อนนะครับเข้ามาที่เมนูด้านล่างก่อนนะครับกดมาที่เมนูปุ๊บนะครับก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับพอเข้ามาหน้านี้เสร็จให้ไปรูปฟันเฟืองด้านบนครับมุมขวาด้านบนนะครับฟันเฟืองที่พี่ก๊อฟชี้อยู่นะครับก็คือการตั้งค่านะครับแตะเข้าไปครับ จากนั้นมาที่หัวข้อแรกครับมาที่ Meta ศูนย์บัญชีครับ Meta ศูนย์บัญชีนะครับมาที่หัวข้อดูเพิ่มเติมในศูนย์บัญชีครับดูเพิ่มเติมในศูนย์บัญชีที่พี่ก๊อฟชี้อยู่นะสีฟ้านะแตะเข้าไปครับ เมื่อเราแตะเข้ามานะครับเมนูของตัว Meta เวอร์ชันสองพันยี่สิบสี่เนี่ยนะครับก็จะมีหัวข้อคำว่าการแชร์ไปยังโปรไฟล์ต่างๆครับการแชร์ไปยังโปรไฟล์ต่างๆเห็นไหมมาที่หัวข้อนี้ครับการแชร์ไปยังโปรไฟล์ต่างๆนะครับที่รูปคนแล้วก็ชี้ออกไปนะครับแตะเข้าไปครับ เมื่อเข้ามานะครับก็จะพบโปรไฟล์ของเราที่เรามีการล็อกอินในตัวนี้อยู่นะครับในแอปนี้อยู่นะครับก็คือมีทั้ง Instagram และก็ Facebook ของพี่ก๊อฟนะครับพี่ก๊อฟเริ่มต้นจะแนะนำจากผ่าน Facebook ก่อนนะครับก็กดไปที่ Facebook ครับ พอเข้ามานะครับก็จะมาที่หัวข้อการแชร์ไปยังโปรไฟล์ต่างๆนะครับการแชร์ไปยังโปรไฟล์ต่างๆนะครับจากไหนก็คือจาก Facebook เนี่ยไปยังนะแชร์ไปยัง Instagram นะครับซึ่งอันนี้ก็จะระบุไว้เลยว่านะครับให้อ่านให้เข้าใจง่ายว่าจาก Facebook ตัวนี้นะครับแชร์ไป Instagram ตัวนี้นะครับเพราะว่าบางครั้งเรามีการล็อกอิน Facebook หลายหัวข้อนะครับ Instagram หลายอันนะครับเราสามารถมาดูตรงนี้ด้วยเพื่อความถูกต้องนะครับ จากนั้นนะครับมานี่ครับการแชร์อัตโนมัตินะครับการแชร์อัตโนมัตินะครับที่เราต้องการแชร์นะครับตรงนี้เราก็แตะเปิดเลยครับต้องการแชร์อะไร Story บน Facebook โพสต์บน Facebook หรือ Reel ก็คือคลิปต่างๆบน Facebook นะครับไปยัง Instagram นะครับเราสามารถเลือกได้จะเปิดทั้งหมดก็ได้ครับกดแตะเปิดเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะฮะเนี่ยแตะแบบนี้เลยครับเปิดในการใช้งานเพียงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วกดกลับไป นะครับนี่คือการแชร์จาก Facebook ไป Instagram นะกลับกันก็คือต้องการแชร์จาก Instagram กดไปที่ Instagram ครับ นะครับกลับเหมือนเดิมครับกลับเข้ามาหน้านี้การแชร์ไปยังโปรไฟล์ก็หมายความว่าแชร์จาก Instagram มาไปยัง Facebook เห็นไหมแชร์จาก Instagram นะครับไปยังอะไรไปยัง Facebook ตอนนี้เราก็สามารถกดเลือกแชร์อัตโนมัติได้ครับแตะเข้าไปนะครับต้องการแชร์ทั้งหมดไหมเหมือนกันนะครับหรือเลือกปิดเฉพาะบางส่วนก็ได้นะครับ และนี่ก็เป็นขั้นตอนในการแชร์นะครับระหว่าง Instagram และ Facebook นะครับร่วมกันนะครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยก็คือกดกลับไปนะครับอ่ะ สมมติว่าพี่ก๊อฟเสร็จเรียบร้อยนะครับพี่ก๊อฟปิดไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองแชร์ดูนะครับอ่ะกลับไปหน้าหลักนะครับคราวนี้นะครับพี่ก๊อฟกดรูปภาพนะครับอ่ารูปรูปรูปพี่ก๊อฟตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแชร์จาก Facebook นะครับ โพสต์ไปปุ๊บนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราไปดู Instagram กันบ้างปุ๊บ นี่นะฮะปึ๊บนี่เลยเห็นไหมครับ เพิ่งโพสต์เลยนะครับเห็นไหม นี่ขั้นตอนง่ายๆเมื่อโพสต์ครั้งหนึ่งนะครับก็จะโผล่อีกที่หนึ่งนะครับ อย่างเช่นโพสต์ Facebook ไป Instagram โพสต์จาก Instagram มา Facebook นะครับทำให้เราสะดวกง่ายดายนะครับ ประหยัดเวลานะครับ ใครที่เป็น Content Creator นะ หรือคนที่มีการมีเพื่อนแยกกลุ่มกันเพื่อน Facebook อันนึงนะครับ Instagram อันนึงนะครับ เราสามารถโพสต์แบบนี้ได้เลยนะครับ ง่ายๆแบบนี้ได้เลยครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจพวกเรานะครับ สามารถกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป หรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Cat ไฟว์ ครับ